สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ สำหรับในวันนี้ทิปก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องที่จะนำมาเล่ามาพูดมาคุยกับเพื่อนในวันนี้ คือ 7 นิสัย ที่ควรเลิกซะถ้าไม่อยากโดนทิ้ง นิสัยที่ทิพย์จะพูด ต่อไปนี้นะ เป็นนิสัย ของ ทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็อาจจะมีนิสัย ทั้ง 7 นิสัยนี้ หรืออาจจะมีแค่บางนิสัยนี้ก็ได้ไม่ได้ระบุหรือว่าเจาะจงนะคะว่าจะเป็นนิสัยของคุณผู้ชายหรือนิสัยของคุณผู้หญิง เราไปเริ่มฟัง กันเลยนะคะ นิสัยแรก เอาแต่ใจ เอาแต่ใจตัวเอง อยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ต้องทันทีทันใดทันใจ อยากให้แฟนมาหา ต้องมาหาเดี๋ยวนี้ อยากได้อะไรอยากได้เดี๋ยวนี้เอาแต่ใจ ระวังนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะ เอื่อม เบื่อ แล้วไป ได้ง่ายๆนะคะ นิสัยที่สองคือ คิดว่าตัวเองอะถูกเสมอ เหมือนเป็นจุดศูนย์กลางของโลกอะ ทำอะไรถูกหมดเลยเราถูกอยู่คนเดียวอะ ไม่ฟังเหตุผลคนอื่นเลยไม่ฟังคนอื่น ไม่สนใจคนอื่นว่าจะยังไง เราถูกเสมอเราต้องอยู่เหนือคนอื่นตลอดอะไรประมาณนี้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนิสัยเนาะ นิสัยต่อไปนิสัยที่3จอมบงการ ชอบสั่ง ให้ทำนั่นสั่งให้ทำนี่ ชี้นิ้วสั่งคนอื่น บอกคนอื่นว่าคนอื่นนี่อีกหนึ่งนิสัยนะคะที่ควรจะเลิกซะ นิสัยที่4ไม่ไว้ใจ ขี้หึงมาก ขี้ระแวงมากคอยจับผิดอยู่ตลอดเลย กระดุกกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยแฟนจะรู้สึกอึดอัด ใครอยู่กับคนที่รู้สึกเป็นคนที่ขี้หึงมากมากๆนะคะ บอกกันเลยว่ามันอึดอัดจริงๆนะไม่ใช่จะเป็นเฉพาะผู้หญิงนะคะหรือว่าผู้ชายนะทั้งสองเลยนะผู้หญิงหรือผู้ชายอะ ไอ้ความขี้หึงเนี่ย ไม่ว่าใครจะมีมากนะมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะจะรู้สึกอึดอัดที่แบบ ต้องคอยทำตัวให้อีกคนรู้สึก สบายใจอะ เนาะนิสัยที่ควรเลิกนะคะขี้หึงขี้ระแวงไม่ไว้ใจ จนเกินเหตุเนาะ นิสัยต่อไปนิสัยที่5ขี้หงุดหงิด หงุดหงิดง่ายโกรธง่ายอะไรนิดอะไรหน่อยมากระทบ ก็โกรธแล้ว นะ เป็นนิสัยหนึ่งที่คนอยู่ใกล้อ่ะ จะถอยเพราะว่าอะไรไม่รู้ว่าจะวันนี้ฉันจะทำอะไรผิดเดี๋ยวเธอจะโกรธเดี๋ยวเขาจะโกรธฉันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะนิสัยต่อไปนิสัยที่6ไม่มีเหตุผลค่ะ ชอบหาเรื่องทะเลาะ ไม่มีเหตุผลเลยอะไรก็จะแบบโอ๊ยทะเลาะรุนแรง ไม่ฟังเหตุผลอะไรด้วย เป็นคนที่ขาดเหตุผล นะคะ แล้วก็พอ เป็นคนที่ไม่มีเหตุผลแล้วเนาะนิสัยต่อไปคือนิสัยที่7ก็คือ พูดจาทำร้ายความรู้สึก ของอีกคนหนึ่ง การที่จะคบกันหรือว่า มีความสัมพันธ์ที่ดีมีความรักเนาะ มันต้องขึ้นอยู่อย่างหนึ่งเลยก็คือ การ ถนอมน้ำใจกัน การรักษาน้ำใจกันการพูดจา ที่ดีต่อกันเนาะ ไม่ใช่พอโกรธทะเลาะกันมาแล้วโอ้โหยิงยิงเต็มที่เลยคำพูดคำจาทำยังไงจะให้อีกฝ่ายรู้สึกเจ็บปวดเจ็บใจ ก็ใส่เข้าไปซึ่งตรงนี้เป็นนิสัยที่ควรเลิกนะคะ ทั้ง7นิสัยที่ทิพย์พูดไปแล้วเนี่ย ถ้าใครรู้ว่า อุ้ยเรา เป็นแบบนี้ หรือว่า เป็นบางข้อไม่ได้เป็นทุกข้อ เลิกซะค่ะ นิสัย ต่างๆเหล่านี้ เราสามารถแก้ไขได้ เลิกได้ ค่อยๆปรับไปนะคะทีละนิดทีละหน่อยนะคะเพื่ออะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ ยืนยาวรักษาความสัมพันธ์เอาไว้นะคะบางทีเราอาจจะมีนิสัยต่างๆเหล่านี้ เราอาจจะไม่รู้ตัว แต่ คนที่อยู่ด้วยกันกับเราหรือคบกับเราค่ะ เขาจะพยายามส่งสัญญาณบอกเราอยู่ตลอดแหละ เพียงแต่ว่าเราต้องเปิดใจฟังนะคะ พอเรารู้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องพยายามที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะ ให้ดีขึ้นเพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ให้ยาวนานไปตลอด ค่ะสำหรับในวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ 7 นิสัยที่ควรเลิกซะ ถ้าไม่อยากโดนทิ้ง โอกาสหน้าทิพย์ก็จะหา หัวข้อเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ โควิดยังระบาดอยู่นะจ๊ะ ป้องกันตัวเองดีๆนะคะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกไป นอกบ้านนะคะ ที่อยู่ในที่สาธารณะนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลแอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะฆ่าเชื้อเช็ดมือบริเวณที่สัมผัส แล้วก็เว้นระยะห่างนะคะสำหรับใครที่ฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็ยังคงต้องระมัดระวังและป้องกันตัวเองแบบนี้อยู่เช่นกันค่ะ ด้วยความห่วงใยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยจาก โควิด สำหรับในวันนี้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย